สวัสดีค่ะเพื่อนๆมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังระทึกระทึกมากดูนะคะหน้าตายังแบบว่าตื่นเต้นอยู่เลย เลิกงานเสร็จวันนี้เลิกงานเสร็จ พาลูกสาวไปช้อปปิ้งด้วย ลูกสาวแม่สมศรีน้องซาร่านางไปทำงานกับแม่ด้วยนะคะนางไปทำงานช่วงปิดเทอมก็ไม่ได้ให้นางอยู่บ้านเนาะนางก็จะไปทำงานกับแม่ พอไปทำงานเสร็จเราก็ หารือกับลูกว่าโอเคเดี๋ยวข้าวสารหมดจะไปซื้อข้าวสาร มากรอกหม้อก็ไปหาซื้อข้าวสารนะคะ ช็อปนี้เราไม่ค่อยไปนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่าพอเข้าไปถึงในช็อปนะคะเราก็เห็นแล้วแหละว่าการ์ด คล้ายๆกับไม่ใช่การ์ดโดยตรงแต่ว่าเป็นคนที่ทำงานอยู่ในช็อปนั้นเป็นพนักงานสูงใหญ่ ร่างกายกำยำมาก เขาก็มายืนอยู่ตรงหน้าประตูที่เราเข้าไป คนก็เดินสวนกันเข้าออกเนาะ เพราะว่าประตูเข้าก็จะอีกทางหนึ่งประตูออกก็จะอีกทางหนึ่งแต่วันนี้ทำไมแบบคนมาเดินสวนกันเข้าออก พอผู้ชายที่เดินตามหลังเราเข้ามา แม่สมศรีก็เข็นรถเข็นนะคะ ผู้ชายที่เดินตามหลังเราเข้ามา ถูกล็อกเราก็ตกใจ เราก็ตกใจเราก็รีบผลักลูกเราว่าให้ไปไกลๆอย่าไปอยู่ใกล้เขา ลูกเราก็ตัวสั่นหมดเลย ลูกเราก็ตกใจ เพราะว่านางไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แต่แม่น่ะไปช็อปบ่อย แม่ก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆอยู่แล้ว ก็คือเป็น homeless นะคะ homeless เข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ต เข้ามาอะไรเอ่ย เข้ามาขโมยของค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาจะขโมยทุกอย่างทุกอย่างที่เขากะว่าเขาจะเอาออกไปได้นะคะ อย่างเช่นเครื่องดื่ม หรือว่าจะเป็นพวกเนื้อสเต็กราคาแพงๆ เขาเอาออกไปทำไม พวกเนื้อสเต็กเนื้อแฮมที่มีราคาแพงเขาเอาไปขายต่อ เอาไปขายต่อเพื่อแลกเปลี่ยนเป็นเงินตราเนาะเพื่อนๆค่ะนั่นแหละค่ะเขาก็ถูกการ์ดจับเนาะการ์ดก็ต่อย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 เขาต่อยท้องต่อยนะคะ เพราะว่า homeless คนที่เป็น homeless นะคะ เราก็ไม่ได้ไปว่าเขาหรอกเขาน่ะรูปร่างผอมผอมมากนะคะ สู้แรงการ์ดไม่ได้นะคะการ์ดนี่สูงใหญ่หุ่นแบบกำยำเหมือนแบบว่าเป็นนักมวยเนาะเขาก็บอกว่าฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วคนที่เป็น homeless นะคะ บอกว่าฉันยอมแล้วยอมแล้วกระเป๋าที่เขาพายมาเขาก็ถอดก็หลุดร่วงไปแว่นตาที่เขาใส่มาเขามีแว่นตากันแดดด้วยเนาะแว่นเขาก็ตกการ์ดเขาอุ้มเลยนะคะ อุ้ม อุ้ม homeless อุ้มยกขึ้นแล้วก็ยกเข้าไปในห้อง ในห้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ ห้องเขาเอาเข้าไปหลังร้าน ไปคุยกันแป๊บนึง ลูกสาวแม่สมศรีนางเห็นนางก็ตกใจนางก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นแม่เกิดอะไรขึ้นแม่ แม่ก็อธิบายลูกว่าอยู่เฉยๆ ถ้ายูเห็นเหตุการณ์แบบนี้ยูจะมายืนอยู่ใกล้ๆไม่ได้ยูต้องไปไกลๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราถูกลูกหลง เพราะว่าคนที่กำลังเดินช้อปปิ้งนู่นนี่นั่น ก็ตกใจ ก็หุ้มกันเข้ามาดูว่าเอ๊ะเกิดเหตุการณ์อะไร ก็ได้ยินเสียงตะกาศบอกว่า จะเอาอีกไหมยูจะเอาอีกไหมอะไรประมาณนี้ ฟังไม่ได้ศัพท์เนาะเขาก็บอกว่าเขาพอแล้วเขาพอแล้วเขาจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว ฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วอะไรแบบนี้เนาะนี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าแม่สมศรีเคย ไปที่ร้านดังไปซื้อน้ำหอม ไปเลือกเดินซื้อน้ำหอมเป็นน้ำหอมยี่ห้อ และก็วันนั้นที่ไปนะคะ นี่เหตุการณ์ที่สองวันนั้นที่ไป พนักงานที่อยู่ในร้านก็จะมีแต่ผู้หญิง และก็ลูกค้ามีด้วยกันอยู่สองคนกับแม่สมศรีและก็ผู้หญิง สูงวัยสักหน่อย แต่ว่าเราไม่ได้เดิน เราก็เดินเลือกดูของพอไปยืนอยู่ตรงชั้นที่เขาขายน้ำหอมเนาะ น้ำหอมแพงๆที่นี่เขาจะใส่ตู้แล้วก็มีกุญแจล็อกไว้อย่างดี ถ้าเรา จะเอาขวดไหนขวดไหนเราถึงไปบอกพนักงานเขาจะมีกุญแจไขเปิดตู้ให้นะคะ ที่เขาขายน้ำหอมที่นี่ ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง กระโดดขึ้นมา เข้ามาในร้านแล้วก็กระโดดข้ามเข้าไป ตรง เพราะว่าเขาเป็นตู้นะคะ เป็นตู้แล้วก็มีล็อกกั้น เวลาเราไปเดินดูเราก็จะเข้าไปตรงล็อกกั้นไม่ได้ ผู้ชายคนนั้นก็ กระโดดข้ามล็อกกั้นไป ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาด้วยนะคะเขาก็ไปทุบกระจก เขาก็ไปทุบกระจกแล้วก็ กวาดน้ำหอมไม่รู้ว่ากี่ขวดเอาใส่กระเป๋าที่เขา เตรียมมาเอาใส่กระเป๋าที่นี่นะคะเพื่อนๆคะขโมยน้ำหอม ก็ไม่เรียกว่าขโมยนะคะปล้นกันซึ่งกลางวันแสกๆนี่เป็นเหตุการณ์ที่สองที่แม่สมศรีเจอ มีหลายเหตุการณ์มากก็คือจนแบบว่า เราเห็นจนเราชินตาหรือเปล่า เพราะว่าที่อังกฤษ การปล้นการ เหมือนแบบว่าไปปล้นซูเปอร์มาร์เก็ตไปปล้นร้านทองอะไรแบบนี้ แม่สมศรีก็อยู่ในเหตุการณ์ คือแบบทำไมเราต้องไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น คนที่เขามาปล้นเขาไม่ได้บอกว่าหยุดนะอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะทำหน้าที่ปล้นของเขาไป เราก็ไปยืนดูเราก็ตกใจแล้วก็ เถิบออกมา แล้วก็ขยับออกมาผู้หญิงที่เป็นพนักงานเขาก็ไม่ได้ล็อกเอะอะโวยวายอะไรนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาแบบ เขาก็คงตกใจพอ พอเขาได้ของในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็รีบวิ่งออกไปนะคะ แค่นั้น พนักงานก็เข้ามาถามเรานะคะเพื่อนๆค่ะ พนักงานก็เข้ามาถามเราว่า เป็นยังไงบ้าง you โอเคหรือเปล่า ฉันก็บอกว่าฉันโอเค เขาไม่ได้ทำอะไรฉัน นี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ 3 ที่แม่สมศรีเจอ อยากจะมาเล่าสู่กันฟัง มีเพื่อนพาไปไถ่ทองที่ร้านทอง เป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเกิดขึ้นซึ่งหน้าไปไถ่ทองที่ร้านทอง ร้านทองในอังกฤษเนาะ ก็จะเหมือนร้านทองคล้ายๆกับบ้านเรามีตู้ แต่ว่าแม่สมศรีก็บอกไม่ถูกนะ มีตู้ ตู้ ตู้ แล้วก็มีสร้อยแหวนจี้ทุกอย่างก็อยู่ในนั้น เราจะเอา เราจะเลือกดูอันไหน เราก็บอกพนักงาน เขาก็จะมาเข้าไปข้างหลังก็จะมาเอาออกมาให้เราเลือกให้เราลองอะไรประมาณนี้ วันนั้นแม่สมศรีก็อยู่ในร้าน มีลูกค้าประมาณ 4 คนที่รวมกับแม่สมศรีและเพื่อนด้วยที่ไปไถ่ทอง และมีคนมาทุบกระจก ปล้นซึ่งหน้าในซูเปอร์มาร์เก็ต ในแหล่งช้อปปิ้งที่แบบว่ามีคนเดินพลุกพล่าน แต่เขาไม่ได้เอามีอะไรมายิงปุ้งปังนะคะ เขามาทุบกระจก มาทุบกระจก แล้วก็กวาดเอาทองไป แม่สมศรีซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นเห็นทุกอย่าง เราก็พากันตกใจ เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เราก็ได้แต่ไปนั่งแอบๆ เพราะว่าเสียงที่เขาทุบกระจก เขาทุบดังมาก กว่ากระจกจะแตกนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็คืออยากจะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ว่าเมืองที่เจริญแล้วไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยทุกที่ ทุกที่ ทุกร้านที่เราไปเราต้องหูตาไว เราต้องป้องกันตัวเองไว้ เราไม่รู้ว่าภัยร้ายจะมาเกิดกับเราเมื่อไหร่ ก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในส่วนที่แม่สมศรีได้เห็นมานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ อังกฤษทุกวันนี้ น่าอยู่ก็น่าอยู่ น่ากลัว มุมน่ากลัวก็มีนะคะ มีปะปนกันไปทุกที่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ